ทุกคนอยากกินไอติมมากเลย อันนี้เป็นไอติมมะพร้าวอ่อน 30 บาทนะ มีมะพร้าว1ลูกแล้วก็ไอติม3อัน3สกู๊ปเนาะ นี่เป็นมะพร้าวแบบอ่อนน้ำหอมอร่อย 20 บาทนะ 50 บาท กินริมทะเลสุดยอด นี่ดูทะเล โอ้ ฟินสุดแล้ว เห็นไหมตัวข้างหลังเนี่ย เห็นมีอาไง ยานั่งสูงเป็นประชาสัมพันธ์ ที่รีสอร์ทอะไรเนี่ยเมีย <laughs> มีเคาน์เตอร์เลยทุกคน ขอบคุณนะคะ เอ๊ะปกติแล้วมันวิ่งอย่างนี้ป่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาตื่นเต้น
ตื่นได้นะ มันแปลกพี่ออนฉันก็หาอยู่ว่าพี่ออนมันจะจอดตรงไหนวะ
เพื่อนถามบอกว่าพอ ฉันบอก เธอรู้ว่าฉันยืนคุยกับเขาไงโทษนะคะถ้าคนมารับต้องอยู่ตรงไหนคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาจากอะไร แบงคอกนะคะ พี่ออน วันนี้เราจะไปไหนคะ
วัด
เราจะไปวัดแต่จำชื่อไม่ได้นะคะ มีอาก็มาด้วยมีอาจะงง
ไม่ใช่คนบ้านกรูดแล้วจำชื่อวัดไม่ได้
มีอา หนูจะงงทำไมมีอาก็มาด้วยใส่ชุดฟุ้งฟิ้งมากวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันวันนี้นะคะ ทะเลคลื่นสวยนะแต่ว่าแดดก็สวย ไม่มีแดดอะเหมาะกับคนไทยอย่างเรามากเพราะเราไม่ชอบแดดนะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเขาไปเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะ คือมันเป็นหาดแบบเล็กๆอะทุกคน แป๊บๆก็หมดหาดแต่ว่ามันสงบเราชอบเดี๋ยวเราจะจอดรถเดี๋ยวจะพาพี่ออนนะคะไปถ่ายรูปกับป้ายเป็นสัญลักษณ์นิดนึงป้ายตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นป้าทุกคนมาต้องมาถ่ายนะ ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนี่เราอยู่ข้างหลังบ้านกูดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนกลับดิเดี๋ยวมาดูการข้ามถนนของเรานะ จะข้ามตรงนี้เลยเร็วๆๆ นี่นะคะป้ายก็จะอยู่บ้านกูดอาเคเดียรีสอร์ทแอนด์สปานะคะทุกคนตรงนี้ค่าห้องก็ไม่แพงนะคะมีทั้งบังกะโลนะคะแล้วก็ เป็นห้องเป็นแบบคล้ายๆโรงแรมนะคะทุกคนก็มาได้ค่ะหาดบ้านกูดยินดีต้อนรับนะคะทุกคน
ไว้นะ
หนูเป็นไรหนูยิ้ม ไงอยากกิน ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปวัดโอเค ไปวัดนะ
อ๋อต้องให้นานๆนะ
น้องบีอามาวัดนี้ครั้งที่2แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวให้น้องอยู่ในกระเป๋า ไปเปิดประตูดวงก่อนนะทุกคน
ไอ้นั่น
เลขอะไรนะ เรามาเปิดประตูดวงก่อนนะ
189 089
395
พอจอดรถเสร็จแล้วนะคะก็เดินไป กราบไหว้พระพุทธรูปนี้นะคะนี่นะคะพี่ออดเขาก็จัดหนักจัดเต็มกับประตูดวงของเขานะคะซื้อทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เจอลอตเตอรี่ตรงไหนนะคะก็จัดเลยค่ะเนาะจุดนี้นะคะก็เป็นพระตำหนักนะคะทุกคนเป็นพระตำหนักของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบนะ วิวตรงนี้ค่อนข้างสวยอยู่เด้อทุกคน เนี่ยมากราบไหว้สักการะขอพรนะคะ นี่จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ พระตำหนักจะหันไปทางทะเลเนาะ ส่วนจุดนี้นะคะก็จะให้ชมวิวทะเลนะคะ พอดีต้นไม้มันบังอ่ะนะทุกคนนะแต่ว่าก็ได้บรรยากาศ บนภูเขาแล้วก็มองเห็นทะเลอยู่นะสมอ ว้าวใหญ่ใหญ่ทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับสมอหน่อยเด้อ เวลาเข้ามาสักการะเขาก็จะมีที่ ห้องยิงปืนถวาย กรมหลวงนะคะเสด็จเตี่ยนั่นเองนะคะทุกคนมีจุดประทัดนี่จะเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่ออนนะทิ้งไว้กับลอตเตอรี่ ป่านนี้เหมาลอตเตอรี่ไปแล้ว <laughs> ทุกคนเมื่อกี้เขาก็ถวายประทัดให้กับเสด็จเตี่ยนะคะทุกคนเนาะเพื่อเป็นสิริมงคล กับชีวิตนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ มีอากลัวมากเลยทุกคน มันตกใจอ่ะลูก กระโดดเลยอ่ะทุกคนไปหาป้าออนกัน ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาไหว้พระพุทธ กิตติสิริชัยนะคะทุกคนไป เดี๋ยวพาคนสวยมาไหว้พระขอพร
อ๋อนี่ไงมันจะมี
อ่ะพี่ออนขอ อย่าขอเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้
เอา
<laughs> ออนไหว้นะคะอ่ะ
เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ไม่ถอด
เอาเหรอ
ที่นี่เขาอนุโลมให้
ถ้าสายบุญต้องทางนี้
ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะเดี๋ยวขึ้นไป กราบไหว้สักการะนะคะทุกคนไป กว่าจะขึ้นมาถึงก็หอบเลยจ้าทุกคน ที่นี่ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้านะคะทุกคน สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้ สวยมาก
สีที่หลังนี่
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วจ้าทุกคน จะบอกว่าร้อนมากแต่ข้างบนสวย ข้างบนมี2ชั้นนะคะ ขึ้นไปกราบไหว้สักการะได้เลยจ้าทุกคน แล้วก็เหมือนฝนจะตกด้วยวันนี้ ทีนี้ เราให้น้องมีอากับป๊าป๊ารออยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไป คาเฟ่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขับรถไปคาเฟ่ริมทะเลไปทานอาหารเที่ยงนะคะ มีอาเป็นไงเจ้าหญิง เจ้าหญิงเมรีอารออยู่ข้างนอกหิวน้ำมากกับ
หิวน้ำมาก
อ่าไปลูกไปกินน้ำ
ลูกป่ะไปกินน้ำกันป่ะ รังนก กินกาแฟอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเดอะซีพายนะคะนี่ ก็มีอาหารหลากหลายเลย มีกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะคะ มอคค่าอะไรมีหมด อาหารไทย อาหารฝรั่ง เพียบเลย แล้วก็เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ ตรงซุ้มไม้ไผ่นะ มองทะเล เดี๋ยวเราอาหารก่อนจ้า เราก็จอดรถตรงนั้นนะ แล้วก็เดินไปสั่งออเดอร์ตรงนั้นนะ แล้วก็เลือกที่นั่งได้เลย ข้าวผัดหมูทุกคน50 บาท ดูความใหญ่
50 บาทเหรอ
เออ ถูก นี่กินริมทะเลขนาดนี้50 บาทก็โอเคแล้ว หิวไหมลูก ไม่กลัวทะเลวันนี้เสียงทะเลแรงเนาะ ว้าว ว้าว
ของใคร
ของเจ้าอื่น อุ้ยพี่ออนได้เยอะอยู่นะ
ของงาน
นี่ของดิฉันเอง นอนฟังเสียงคลื่นสบายใจเลยเหรอ คนสวย
อืมอืม
ฮะ คนสวย
มันหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยเหรอแพร
โอ้ย เหมือนกันแต่ว่ามันไม่กลม น่ากินมาก
คนปั้นคนละคน
นั่งรอกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงอ่ะ
สอง เนี่ยทุกคนนั่งรอขนมปังกระเทียม2 ชั่วโมง ได้แล้วเนี่ย49 บาทน่ากิน เดี๋ยวจะกินแล้วนะจ๊ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ซื้อเครื่องตีขนมปัง
เครื่องที่ตีเลยอ่ะแล้วมันแพงไงมันหลักหมื่น
ว้าว เดี๋ยวชิมเลย มันนุ่ม แล้วมันก็หอมก็เลยแบบว่าชอบ
ขนมปังกระเทียมเหรอ
ใช่
อันนี้
กระเทียมสด ทุกคนมาชิมเลยจ้า เนี่ยเห็นปะมันร้อนๆดูดิมันดูดิดูดิ
อืม
ดึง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 อุ้ยกินแล้วนะ
อ๋อมันเป็นขนมปังไม่แข็งปกติ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดส่วนตัวนะคะ คือบานิโต้นะคะ private นะคะ ก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ เดินออกมานะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็เอาของ มากินตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ จะซื้อปลาหมึกตรงนั้นนะคะ ลุงเขามาขายปลาหมึกพอดี บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เย็นเย็นสบายสบาย เปิด
บอกชวนคนนี้กินโรตีบอกไม่ต้องเผ็ดมากนะเดี๋ยวกินไม่ได้
อันนี้อะไรนะกี่ตัวร้อย
ทำไมเขาให้น้ำจิ้มน้อย อันนี้100เนี่ยไม่รู้กี่ตัวเหมือนกัน
โอ้หลายตัวอยู่นะเนี่ย โอ้ทำไมได้เยอะอย่างนี้อ่ะพี่ออนเขาหลงเสน่ห์พี่ออนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ สองชุด เขาบอกว่าสองชุด100ข้างบนชุดละ100เราเห็นไอ้ทำไมชุดละ100มันเหมือนตัวเล็กแล้วก็ได้น้อยกว่า
โอ้ได้เยอะอยู่ปลาหมึกแห้งนะคะ
เราก็เลยบอก
กินริมทะเล
ที่เราตรงนี้แหละ
ทะเลยามเย็นจ้าทุกคนมาถ่ายรูปกันแล้วก็มาดูวิวสวยๆ หาดบ้านกูด
ใส่หมู
โอ้ยเก่งยังเลย สาวน้อยมารับออเดอร์ เก่งอะลูก
ไม่ใส่หมูลูกใส่
ไหนหนูเขียน
สอใส่ไม่เอกใส่ ปออะไรแล้วเนี่ย
อยู่ป .1 โอ้ยเก่งจังเลย
โอ้ยปหนึ่งเก่งกว่าหลานป้าเยอะหลานป้าปหนึ่งยังสะกดไม่เป็นเลยใส่สไลด์ไม่ม้วน
ไหนยำวุ้นเส้นไม่ใส่หมูอุ้ยลายมือสวยลูก
มออูหมู
นี่เป็นยำวุ้นเส้นพริก1 เม็ดไม่ใส่หมูนะคะ ของคุณ
ลืมไปว่า
ออนนรินคนสวยนะคะ ป้าของน้องมีอาเองค่ะ
ลืมไป
นี่ดูกุ้งแน่นๆ เด้งๆมาเนี่ยโอ้ยมีโรยไอ้นี่มาด้วย
มันมะม่วงหิมพานต์นะคะ
สุดยอดเลยกินได้อร่อย
ครอบครัวนี้กินได้ไหมนะครอบครัวนี้กินแซ่บ